ชาติไม่หวานมาก
ครับ
ไม่เค็มมาก
ครับ
แล้วก็ไม่อร่อย
ไม่ต้องมาแดกแล้วไอ้แสบ
โอเคตอนนี้เราอยู่กับเชฟเราแล้วนะครับ
ครับ
ของดี
เฮ้ยมึงอย่าใส่เยอะนะเว้ย
มึงดมดิของดีไหม
ต้องใจด้วยใจอย่างก็
ผ่านไหมวะ ผ่านไหม
ต้องใจเงินตัวเอง
ฮะ
แป้งอะไร
นิ่งไว้อย่าไว้ติง
ครับเราก็จะได้
ไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรให้คะแนนเท่าไหร่ครับเช็ดปากเลยครับเลยครับ
อันนี้โอ้ยหรือยังไง
ไม่ใช่เหรอมึงเจ๋งไม่ใช่เหรอมาเสียงปืนดังพวกมึงไม่เสือกเวอร์ปังปังปัง
กะละมังสักผ้าฟังเด้อล่าผ้าแซกะละมังฟังฟังฟังกะละมังสักผ้าฟังเด้อล่าผ้าแซกะละมัง
ซิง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 
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะมึงถามจริง
เอ้ย
เอานะ
ตีคอร์อ่ะ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง TTC นะครับผมวันนี้เนาะแก๊งอบายมุขของพวกเรานะครับผม
รายการแก๊งอบายมุข
เราจะมาทำกับแก้มกันให้พวกอบายมุขนะครับผมโอเคตอนนี้เราอยู่กับเชฟเราแล้วนะครับ
ครับ
ได้ตามตัวทุกคนดูมั้งหรอ
สวัสดีครับชื่อคิมครับผม
วันนี้คุณคิมจะมาทำอะไรให้กับพวกเราครับ
เป็นกับแก้ม
กับแก้ม
เป็นไก่ซอสไก่ผัดซอสเกาหลี
เย้ ไก่ผัดซอสเกาหลีครับทุกคนไก่ผัดซอสเกาหลีอะครับโอ้โอ้ ใจนักเลงเขา โอ้
เกิดมาจากอะไรบอกไม้ไผ่ กรรไกร ตะไบ
เชฟหน้าก็เหมือนเกาหลีเหมือนกันนะเนี่ย
เอา
เกาหลีด้วยนะเนี่ย
ผู้เชี่ยว
เอา
ผู้เชี่ยวชาญดีกว่า
โอเคตอนนี้นะครับผมตอนนี้เราถึงขั้นตอนไหนกันแล้วครับผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญนู่น
อ๋อ ไม่ใช่ไงผู้เชี่ยวชาญนี่เชฟไงนี่ผู้เชี่ยวชาญเชฟอันนี้ผู้เชี่ยวชาญ
ผมไม่ใช่เชฟนะ
ทางด้าน
ก็คือทำกินกันแบบ
อบายมุข
คือทำกินให้มันแบบโอเคแต่ไอ้ต่อเปิดยัง อันนี้คือเราต้องหนอกไก่เนาะประมาณโลไก่ประมาณนี้นะครับประมาณ1 โล
ไก่1 โล
มักไก่ตามความชอบเลยครับ
หมักไก่ตามความชอบนะ
ใช่ชอบแบบไหนก็มักแบบนั้น มักเซตก็ใช้แป้ง
ใช้แป้ง
แป้งทอดก่อนนะครับ ใส่แป้งลงไปก่อนคลุกไก่ก่อน
เดี๋ยวตัวของดี
เฮ้ยมึงอย่าใส่เยอะนะเว้ย
มึงดมดิของดีไหม
ต้องใจด้วยใจอย่างก็
ผ่านไหมวะ ผ่านไหม
ต้องใจเงินตัว
แป้งอะไรแป้งลง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ใส่แป้งเข้าไปพอดีกับสัดส่วนของไก่นะครับ แล้วก็คลุกให้มันเข้ากัน คือไก่ทุกชิ้นน่ะ ต้องมีแป้งนะ ได้ประมาณ
อันนี้คลุกไว้นานไหมฮะ
ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีก็พอแล้วครับ
อ๋อ
2,000 years later.
ไม่ก็ให้คุณทำไง
เออ อ๋อ ให้ผมทำใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวต้องรอมันเดือด
รอน้ำมันเดือดอีกนิดนึง
โอเค แล้วน้ำเย็นนี้เรามาทำอะไรฮะเนี่ย
อ๋อผมหิวน้ำครับ
อ๋อ
อ๋อผมหิวน้ำครับ
อ๋ออ๋อไม่ได้เป็นส่วนประกอบอะไรเลยใช่ไหม
เออ
อ๋อ อ๋อ โอเค มึงหิวน้ำ โอเค
นึกว่าเชฟเอาเหล้าขาวมากินด้วยนะเนี่ย
ไม่จริงหน้ามัน
เชฟ
ถ้าเกิดแป้งเราเยอะกว่าไก่ใช่ไหม
ใช่ไหม อืม
จะเอาน้ำผสมได้ไง
อ๋อ อ๋อ
2,000 years later.
เฮ้ยมาเพื่อน มา
เฮ้ยลองดูอยู่เพื่อน
เฮ้ยมา
โอ้
เอาสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อยอ่ะ
ฮะไอ้งานนี่ เนี่ย
Original original original
อ๋อ
Original
อืม
ชาชาเขาเรียกว่าชาเขาเรียกว่าชาเขาเรียกว่าชาครับ
มุ้งลวดอยู่ไหน
เป็นโรคอะไรวะมึงถามจริงเหรอ
ใช่ครับไม่ครับ
อืม พอใช้ได้ พอใช้ได้ โอ้ นิ่งไว้อย่าไว้ติง
เดี๋ยวกี้ได้ปั๊บก็
เออเปิดปั๊มมันก่อยลงเนี่ย
เปิดแห้งเลย
เกิดอะไรขึ้นครับ
น้ำมันไม่เดือด
น้ำมันไม่เดือด สามกดยังนี่
เอาแล้ว คือเราเอามาชุบแป้งตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วเราก็เอามาทอดเนาะ แล้วเราใช้นะประมาณกี่นาทีฮะถึงจะเอาขึ้น
ก็ถ้าแป้งมันเริ่มเป็นสี น้ำตาล น้ำตาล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 
เอาบอก
น้ำตาล
เอาบอก
ลองดู
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเด็กๆเขา รู้อยู่แล้ว
นะ มันจะดีครับเพื่อน
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก
เพราะพ่อแม่บอกว่ากลัวว่ามันจะเอามีดมาปาดคอพ่อแม่เหมือนอย่างที่ข่าวเรารายงาน คลิปนี้ล่ะคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันค่ะ
ปล่อยกู ไอ้เหี้ย
ทำอะไรของมึงเนี่ยทำอะไรของมึงเนี่ย
ผมไม่ใช่ยาบ้าที่จริงแล้วผมคือประธานบริษัท
ไอ้บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะมึงถามจริงเหรอ
จบมุกนี้เลยเลยวะ โอเคระหว่างเรารอไก่นะทุกคน โอเคหมดแล้ววะเตรียมมาหน่อยเนาะ
ต้องหนีอยู่หลังกล้องอ่ะหนีอยู่หลังกล้องอ่ะต้องหนีอยู่หลังกล้องอ่ะ
นะนะนะ
ต้องหนีอยู่หลังกล้องอ่ะ
นะ ผมไม่ใช่ยาบ้าจริงๆแล้วผมคือประธานบริษัท
มา ปีนดิ
เอ้า
ผู้เชี่ยวชาญมาทำอย่างเลยอ่ะ
Nope จริงๆแล้วผมคือประธานบริษัท
พี่อยู่ด้วยเนี่ยเห็นมันมาเนาะ พี่นี่สายปั้น
เนี่ยเนาะถ้ามันเริ่มเนี่ยเริ่มเหลืองเนี่ย เราค่อยเอาขึ้นเราเอามาพัดอีกรอบ
มาทำแบรนด์ของเราเลยไหม ทำแบรนด์เรา
ไม่ใช่เล่นๆนะครับผม โอ้โห
ไก่ทอดไก่ทอดอะไรนี่
ไม่ใช่เล่นๆเลยนะ เออเฮียมันมีใครห้ามกูนะกูเดินผ่านกล้องไปผ่านกล้องเลย
จริงๆไก่อ่ะถ้าเอามาทอดแล้วมันจะกรอบแต่แล้วมันจะหนุ่มมันจะฉ่ำ มันจะอมน้ำเนื้อของมันอ่ะ
2,000 years later.
โอเคตอนนี้เราทอดเพื่อรอคลุกซอสใช่ไหม ส่วนซอสนี้ซอสส่วนซอสนี้เราจะปรุงเพิ่มไหมหรือว่าเรามีซอสสำเร็จ
คนที่ไทยเหรอ ซอส จริงๆจะปรุงเพิ่มก็ได้ตามความชอบจริงๆซอสตัวนี้มันก็จะมีความหวานและก็ความเผ็ดของมันอยู่แล้วนะครับ
ใช่ไหม
ใช่
เราไปได้จากที่ไหนมาห้างสรรพสินค้า
อันนี้เขาไม่ได้จ่ายแต่เราบอกที่ห้อไว้ก็ได้นะ
เผื่อใครจะซื้อนะ ลองมาใช้ดูคือเอาไปคลุกสำเร็จเลยได้ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวมึงตอบกูก่อนดิ
กินไก่อยู่
ให้เคว้ง
ใช่ใช่ใช่
ยี่ห้ออะไรเนี่ย
ดีครับ
ตาเพียวฟรุช
เพียวฟรุต
เพียวฟรุต
โอเค
นะฮะอย่างเงี้ยนะอันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะนี่คือเรามาใช้ทำกินเอง
ใช่จริงๆอันนี้เราไม่ได้ทำแบบตามแบบสูตร อย่างยี่ห้อหนึ่งอย่างอะไรชอนอะไรเงี้ยนะไม่ใช่นะคือเราทำแบบ
เต้นอะไรพ่อมึงเต้นอะไรบ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะมึงถามจริงเหรอ
กินกันเองกินแบบไม่ทำแบบง่ายๆจริงๆอ่ะ ถ้าอยากไม่อยากกินแค่ไก่อาจจะมีต้นหอมหรือผักชี
งา
ใช่หรือหอมหัวใหญ่เอามาผัด
อันนี้ผม ให้คุณอยู่นะงา
เอามาผัดด้วยงานนี้คือจริงๆเอาไว้แบบโรยความสวยงามเฉย
อ๋อโอเค
แต่ปิดเตาหน่อยดิ ครับเราก็จะได้
ไม่ได้อะไร ไม่ได้อะไร
ได้ไก่ไง
อ๋อโอเคพูดถึงเรื่องไก่นะครับ
เอ้ย ได้ไหมครับ
คุณยายนะครับคุณยายของผมอะ ตอนนั้นผมทอดไก่อย่างเงี้ยแหละให้กิน
ครับ
แล้ว ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับไปต่อเลยครับ
ครับ
โอเคตอนนี้เราก็ทอดเสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเราก็
เราก็จะได้ แบบนี้มันก็จะเป็นเหมือนแบบไก่กรอบไก่ทอดกรอบแบบทั่วไปนะครับ
ครับตอนต่อไปเราจะทำอะไรต่อครับ
ผัดซอส
ผัดซอส
เราต้องเคี่ยวเฮ้ยน้ำมันจะไหม้แล้ว
ที่เราเตรียมมา โอ้ยเหี้ย
เราต้องเคี่ยวซอสให้หอมก่อน
เบาไฟก่อนไหม
เบาสุดแล้ว
นี่สุดแล้ว
สุดแล้ว
มา
มาอาทิวใส่เลย
เคี่ยว
เคี่ยว เอาซอสลงไปก่อน
เอาลงไป
คนละอย่าง ลงไปกัน
เอาเยอะไหม
เอาประมาณนิดนึง
เอามากกว่าเอาน้อย
มันจะไหม้แล้ว
โอเคใส่ซอสไปใช่ไหม
ไปอีกอีกอีก อีก อีกพอละพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
แล้วก็เคี่ยว
ฝามันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่เดี๋ยวใช้อยู่
อ๋อใช้อยู่ใช่ไหม
เราก็จะเคี่ยวมันอีกนิดนึงนะครับเคี่ยวให้มันเหนียวเคี่ยวเนี่ยตอนลงครั้งแรกเราก็เอาไฟอ่อนก่อนนะครับแล้วก็จะค่อยๆเร่งไฟให้มันสูงขึ้นนิดนึง ประมาณ100 องศาก็ได้ ให้มันเดือดแล้วครับมันให้มันเกาะเป็นตัวนะครับเวลาเคี่ยวลงไปเนี่ยเราเอาไก่ลงไปเนี่ยมันจะได้เกาะตัว มันจะเหนียวอ่ะมันจะเกาะตัวเนื้อไก่นะครับ จริงๆนี่เป็นสูตรแบบ ด้นสดไม่มีตายตัว ใครชอบแบบไหนก็ทำ ใจเย็น
ผมสอบแบบ
ไอ้เหี้ยขมอ่ะ
จริงๆไก่เนี่ยมันก็เหมือนไก่ทอดปกติทั่วไปเลยนะครับก็แค่ทอดเสร็จแล้วก็พักเสร็จแล้วก็มาคลุกกับซอสซอสเนี่ยมันเป็นซอสสำเร็จรูปไปแล้วแต่ว่า ถ้าคุณจะแต่งเติมหรือว่าคุณอยากชอบรสชาติแบบไหนคุณชิมก่อนนะครับถ้าคุณไม่ชอบคุณจะเติมคุณก็เติมได้
แต่ผมไม่ชอบอะครับ
ถ้าคุณไม่ชอบคุณก็แต่งเติมได้นะครับ
ไม่ถึงไม่ชอบมึงอะไม่ชอบมึงอะไม่ชอบมึงอะ
ครับ
เจ๊
อ่ะเอาไก่ลง
โอเค เราเอาไก่ที่เนี่ยใช่ไหมครับที่เราผัดนี้เอามาลงไงมาเดี๋ยวผมช่วยมา
คุณเอาไก่ลงนะ
เอาลงหมดเลยใช่ไหมเดี๋ยวเอาลงทีละนิดใช่ไหม
ลงทีละนิดก็ได้ครับกระทะไม่พอ
โอเค โอเค โอเคครับตอนนี้ไก่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมที่จะเป็นกับแกล้มแล้วนะครับผมตอนนี้ไก่ย่างเกาหลีเราก็จะไปเป็นกับแกล้มให้กับวงนู้นแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆช่วยรีวิวกันนะครับว่าจะรสชาติเป็นยังไง ไปกันเลยครับ
เดินดีๆไม่เป็นเหรอฮะแสบ
รีบขึ้นไหน แล้วก็ชิงกำไงนี่ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
เต็ม10ป่ะ
ยิบกินก่อน
หยิบไปดิ
กินมันอันบัดทอดไง
หยิบเลยหยิบเลย
10นี่
กินก่อน
กินก่อนแล้วค่อยคะแนนคือคะแนนก่อนกินได้ไงวะ
ไปแล้ว
เอาเลยอ่ะ
เอานี่ออก
มา เป็นไง
ให้คะแนนเท่าไหร่ครับเช็ดปากเลยครับนะครับ
เต็มเลยครับ
ฮะ
ให้10เต็มเลยครับ
อันนี้โอ้ยหรือยังไง โอเค
ให้10เต็มเลยครับ
ไอ้เหี้ยไอ้ตอแหล
ให้ใจเอฟ
หวานมันๆนะครับรสชาติ ใช้ได้ครับใช้ได้7 เต็ม 10ครับผมไม่ชอบหวาน
ผมชอบหวานผมเลยให้เต็ม10
โอ้สู่สายธรรมชาติสู่ก็มักหวานนะ
ไป เลยนะมันเข้มเลยนะ
อืม
อืม
หวานมัน
รสชาติไม่หวานมาก
ครับ
ไม่เค็มมาก
ครับ
แล้วก็ไม่อร่อย
ไม่ต้องมาแดกแล้วแสบ
โอเคจะได้รสชาติเหมือนไก่ในตลาดนะครับ
ครับจริงๆแล้ว
เฮ้ยจะได้ใช่
จริงๆมันก็จะหวานเผ็ดนั่นแหละแต่ถ้าคนไม่ชอบหวานก็คุณจะใช้ซอสตัวอื่นก็ได้มันมีซอสตัวอื่นอยู่
ถือว่า
อะไรไหมครับทำขายอะไรไหม
ถือว่าโอเคถือว่าโอเคใช้ได้ครับ
ขายอะไร
อะไรนะอะไรนะ
ทำขายอะไรเลย
ขายยัง
ทำน่องไก่อ่ะ
อ๋อนึกว่าจะมีมุกไป เปลี่ยน
พร้อมยัง
พอแล้ว
โอเคนะครับผมว่าใครให้ จะมีคลิปเลยฮะ นะ โอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าเราจะมาถ่ายอะไรให้กับทุกคนอีกก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับผมฝากเหรอฝากเหรอคนดู
ฝากติดตาม FC ด้วยผมยังไม่เกมนะครับ ติดตาม FC ด้วยผมยังไม่เกมนะ ถ้าผมเกมนี่คลิปหน้าไม่เห็นผมแซวผมเกม บ๊ายบายครับ
โอเคสำหรับคลิปหน้ามีอะไรให้กับทุกคนดูอีกก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ